สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวในวันนี้นั้นเป็นเรื่องราวของฝาแฝดครับ มีความเชื่อกันมาเนิ่นนานนะครับว่า ฝาแฝดเวลาถือกำเนิดเกิดขึ้นมานั้น มักจะมีจิตใจจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงเข้าหากันเสมอ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าแฝดผู้พี่หิว แฝดผู้น้องก็จะหิวไปด้วย ถ้าแฝดผู้น้องหายตัวไป แฝดผู้พี่ก็มักจะรู้ว่าแฝดผู้น้องอยู่ในตำแหน่งไหน เรื่องนี้เป็นเรื่องของ การเสียชีวิตของฝาแฝดผู้พี่ครับ คือแฝดผู้พี่เนี่ยเขาได้เสียชีวิตลง แต่เหมือนกับว่าเขายังคอยตามติดแล้วก็เป็นห่วง ไม่จากไปไหน และยังคงอยู่กับแฝดผู้น้องเสมอมา มีฝาแฝดอยู่คู่หนึ่งนะครับ ชื่อฝาแฝดพีพัท พีเนี่ยเป็นแฝดผู้น้อง ส่วนพัทเนี่ยเป็นแฝดผู้พี่นะครับ พัทเนี่ยเขาได้เสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุอันไม่คาดคิดนะครับ หลายคนไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น แต่เขาเสียชีวิต แล้วก็ทิ้งแฝดผู้น้องไว้ให้อยู่ตัวคนเดียว คืนแรกหลังพิธีศพผ่านไป บ้านของสองพี่น้องคนนั้น ยังคงเงียบจนผิดปกติ ความเงียบไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความเงียบที่เหมือนจงใจตัดทุกเสียงจากภายนอกออก เหลือเพียงลมหายใจของพี ที่ฟังดูดังผิดธรรมชาติ การเดินแต่ละก้าวของพี เขารู้สึกเหมือนกับว่าเหยียบทับรอยก้าวของอีกชีวิตหนึ่งที่หายไป เมื่อเขาเดินขึ้นบันไดครับ เสียงไม้บันไดก็ลั่นเหมือนกับมีน้ำหนักมากกว่าน้ำหนักของตัวเอง ราวกับมีอีกคนหนึ่งเดินขึ้นตามหลังแบบไร้เสียง พีพยายามไม่มองกลับไปครับ แต่สายตา แกก็เผลอไปมองอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นฝั่งซ้าย เงานั้นสะท้อนยาวออกไปอย่างผิดรูป เงาของไหล่หนึ่ง ข้างยื่นออกมามากกว่าปกติ เหมือนมีเงาของใครอีกคนหนึ่งซ้อนทับอยู่ด้านหลัง และเมื่อถึงชั้นสอง พี่เห็นประตูของห้องพัดปิดสนิท ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาเปิดแง้มเอาไว้เพื่อระบายอากาศ บานประตูขยับไหวเบาๆครับ เหมือนเพิ่งถูกปิดลงไม่นาน ความไหวของบานไม้ช้าและหนัก ราวกับมีแรงจากด้านในดันปิดด้วยมือที่ไม่ใช่มนุษย์ ขณะเขายืนมองอยู่นั้น ขนตามแขนก็ลุก พร้อมกันทั้งสองข้าง อากาศเย็นวาบไหลผ่านลำตัวเหมือนใครเดินเฉียดสวนไป ทั้งที่บนชั้นสองนั้นมีเพียงแค่พีคนเดียว เงาวูบหนึ่งสะท้อนบนกระจกตรงทางเดิน เป็นเงาที่มีสัดส่วนเท่าตัวของเขาเอง แต่ยืดสูงกว่าเล็กน้อย คล้ายกับร่างของพัดในช่วงที่เขายังมีชีวิตอยู่ก่อนเกิดอุบัติเหตุ ร่างนั้นหยุดนิ่งตรงตำแหน่งที่พัดเคยยืนรอเขาทุกเช้า รอยต่อระหว่างความจริงกับความทรงจำมันช่างซ้อนกันจนแยกไม่ออก พี่ชายของเขาตายไปแล้วครับ แต่เงาของพัดกลับยังคงยืนอยู่ในจุดเดิม เหมือนรอให้น้องสังเกตเห็น หรือเหมือนกำลังประกาศว่าเขายังไม่ได้ออกจากบ้านหลังนี้จริงๆ ในจังหวะที่พีละสายตาจากกระจก เขาก็ได้ยินเสียงเบาๆดังจากท้ายโถง เสียงคล้ายอะไรบางอย่างลากผ่านพื้นไม้ช้าๆ เสียงนั้นแผ่วจนแทบจับไม่ได้ แต่เป็นเสียงที่เขาจำได้ดี เพราะพัดเป็นคนที่ชอบลากเก้าอี้ในห้องทำงานเวลาคิดอะไรไม่ออก แต่ครั้งนี้เสียงลากนั้นยาวและแหลมกว่าเดิม คล้ายกับเล็บยาวๆขูดไปตามเนื้อไม้มากกว่าเก้าอี้จริงๆ กลิ่นอับชื้นลอยขึ้นมาจากห้องของพัดครับ กลิ่นคล้ายดินปนกลิ่นไม้เปียก กลิ่นเดียวกับตอนที่พียืนข้างหลุมศพในวันที่ฝังศพของพัด กลิ่นนั้นไม่มีวันอยู่ในบ้านได้ตามปกติ นอกจากสิ่งที่เขาถูกฝังในดินกำลังจะกลับมา พียังไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นเป็นแค่การเริ่มต้นนะครับ เป็นการเริ่มต้นของรอยแผลของตาบาป และความจริงบางอย่างที่พัดไม่เคยจะเล่าให้ใครฟังก่อนตาย ความจริงที่กำลังจะค่อยๆเดินตามพีกลับเข้าบ้าน ในรูปของเงาที่ไม่ยอมแยกจากกันอีกต่อไป เหมือนฝาแฝดที่ไม่เคยแยกจากกัน ค่ำคืนในวันถัดมานะครับ หลังงานศพผ่านไปเพียงไม่กี่วัน บ้านของครอบครัวฝาแฝดก็เงียบผิดปกติ เหมือนทุกห้องยังเก็บกักลมหายใจสุดท้ายของพัดไว้ไม่หมด ร่างกายของพัดฝาแฝดที่จากไป แต่สิ่งที่เขาเคยเป็น แล้วก็เคยอยู่ เหมือนก็ยังไม่ยอมจางหายไป มินแฟนของพัดครับ กลับมาที่บ้านเพื่อเก็บของของเธอที่ค้างไว้ เธอตั้งใจจะเก็บให้เสร็จ แล้วไม่กลับมาที่นี่อีก เพราะตั้งแต่พัดตาย เธอฝันซ้ำๆ เหมือนมีใครมายืนอยู่ปลายเตียงในทุกคืน และเสียงฝีเท้าลากผ่านพื้นไม้ก็เหมือนลอยตามเธอไปทุกแห่งหน ทันทีที่เปิดประตูห้องของพัด กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆที่เขาเคยใช้ มันยังลอยอยู่จางๆ แต่ขวดน้ำหอมมันปิดสนิทบนโต๊ะเครื่องแป้ง มินหยุดมองรูปคู่ของเธอกับเขา ภาพนั้นถ่ายในวันที่ทั้งคู่หัวเราะสดใสเป็นที่สุด แต่ในตอนนี้ในความเงียบงัน เธอกลับมองเห็นใบหน้าเดิมๆ ราวกับว่ามีความเศร้าซ่อนอยู่ลึก ด้านนอกในระหว่างโถงทางเดินนั้น มีเสียงฝีเท้าเบาๆ คล้ายคนย่ำลงบนพื้นปรากฏขึ้นครับ ทั้งที่ไม่มีใครเดิน มินชะงักอยู่ครู่หนึ่ง แต่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะจินตนาการด้วยความคิดถึงพัด แต่ขณะนั้นเอง พีแฝดผู้น้องที่เหลืออยู่ก็เดินขึ้นมาบนชั้นสอง สีหน้าเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดจากตอนงานศพ เขาดูเงียบและเศร้าอันที่สุด และเหมือนกับกำลังกั้นบางอย่างที่บอกกับใครไม่ได้ พีอยู่ที่หน้าห้องของพี่ชายครับ เหมือนกำลังตั้งใจฟังบางสิ่ง เสี้ยววินาทีหนึ่ง เขาขนลุกไปทั้งแขนโดยไม่รู้ตัว มันเป็นความรู้สึกเดียวกับตอนเด็กๆ ตอนที่เขากับพี่ชายสื่อถึงกันได้ ทั้งที่ยังไม่ได้เอ่ยคำใด ในช่วงเวลาเดียวกัน มินที่กำลังเก็บของในห้อง สังเกตเห็นเสื้อเชิ้ตตัวหนึ่งหล่นมาจากราวแขวนครับ ทั้งที่มันถูกวางไว้แน่นหนา สักพักลมเย็นวูบหนึ่งก็ทะลุผ่านทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท เธอรู้สึกว่ามีสายตากำลังจ้องอยู่จากมุมมืดของห้อง และก่อนที่เธอจะก้าวออกจากประตู เธอก็ได้ยินเสียงเบาจากด้านหลังครับ มันไม่ใช่เสียงพูด แต่เหมือนกับเสียงหายใจที่หนักลึก และใกล้ตัวเธอมากกว่าที่ควรจะเป็น พีเองก็รับรู้สึกถึงช่วงจังหวะเดียวกันนะครับ เขาเงยหน้าขึ้น เขามองผ่านผนังไปยังห้องของพี่ชาย ราวกับกำลังได้ยินเสียงที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้อีกต่อไปแล้ว แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือ เขารู้ว่าเสียงนั้นเป็นของใคร แม้จะไม่มีแม้แต่คำพูดเดียว และมันทำให้เขาเริ่มแน่ใจว่า พัดพี่ชายของเขายังไม่ได้ไปไหนเลย หลังจากค่ำคืนนั้น บรรยากาศในบ้านเริ่มแปรเปลี่ยนอย่างไม่อาจจะปฏิเสธได้ ทุกครั้งที่มินหรือพีเดินผ่านบริเวณบันได พวกเขาก็จะรู้สึกเหมือนมีใครอีกคน เดินตามมาทีละก้าวทีละก้าวราวกับจังหวะการก้าวนั้นตั้งใจจะให้พวกเขารับรู้ แต่ไม่ยอมให้เห็นตัวตน มินนอนไม่หลับมาหลายคืน เธอรู้สึกเหมือนกับมีเงาดำยืนอยู่ข้างเตียงทุกครั้งที่เธอหลับตา แต่พอลืมตาขึ้น เงานั้นก็หายไปเหมือนกับกำลังคอยจับจังหวะเวลา คอยเฝ้ามองเธออย่างใกล้ชิด คืนหนึ่งเธอฝันเห็นพัดครับ เขายืนอยู่ในห้องนั่งเล่น ใบหน้าซีดขาว ไร้สีเลือด เขาไม่พูดอะไร แต่ยื่นมือมาหาเธอ เหมือนต้องการให้เธอไปตามที่ไหนสักแห่ง เธอสะดุ้งตื่นขึ้นครับ พร้อมกับเสียงบางอย่างที่คล้ายเสียงเล็บลากบนผนังจากโถงบันได ฝั่งของพีเองความเปลี่ยนแปลงก็กัดกินเขาอย่างช้าๆไม่แพ้กัน เขาเริ่มได้ยินเสียงแผ่วๆ คล้ายกับเสียงของพัดเรียกชื่อของเขาจากมุมอับต่างๆของบ้าน เสียงที่แผ่วจนแทบไม่ได้ยิน แต่ถ้าฟังดีๆ จะรู้ว่ามันชัดเจนและเจาะลึกเข้าไปในหัว ยิ่งยามค่ำเขายิ่งรู้สึกเหมือนพัดกำลังเดินตามหลังเขาตลอด ไม่ใช่ในระยะไกล แต่ใกล้จนเสียจนรู้สึกร้อนเผาที่ต้นคอ ราวกับพัดยืนอยู่ด้านหลังจริงๆ หลายครั้งที่พีมองกระจกแล้วเห็นเงาของตัวเองซ้อนอยู่สองชั้น เงาหนึ่งเป็นของเขาอีกเงาหนึ่งยืนชิดจนแทบจะแนบหลัง แต่กลับไม่เคลื่อนไหวตามเขา เขาหวาดผวายิ่งหนักขึ้น เมื่อพีเริ่มรับรู้ถึงอารมณ์ของพัดที่ถาโถมเข้ามาแบบไม่เคยเกิดขึ้นตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ มันไม่ใช่ความคุ้นเคยแบบฝาแฝด แต่มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนพัดยังติดอยู่บางสิ่ง สิ่งนั้นเกี่ยวข้องกับมินอย่างปฏิเสธไม่ได้ครับ วันหนึ่งขณะที่มินกำลังจะออกจากบ้าน เธอเห็นเงาคล้ายพัดยืนอยู่บนชั้นสอง ใกล้ประตูห้องนอนที่เขาเคยอยู่ เงานั้นไม่ได้ขยับ ไม่ได้หายใจ แต่เหมือนกำลังจ้องมองเธอด้วยความคิดบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ พีรีบขึ้นไปชั้นสอง เขาก็ไม่เห็นใครบนโถงทางเดิน แต่มันมีความรู้สึกบางอย่างแรงกว่าเดิมชัดกว่าเดิม เหมือนกับว่าพัดกำลังยืนอยู่ตรงโถง และในคืนนั้นเองเป็นคืนแรกที่พีเข้าใจว่า พัดไม่ได้เพียงกลับมา แต่กำลังพยายามทำบางอย่างให้เขาเห็น บางอย่างที่พัดไม่อาจจะพูดออกมาได้ ความมืดในบ้านแห่งนั้นเริ่มหนาแน่นขึ้นครับ พีเดินกลับเข้าไปในห้องของพัดเพียงลำพัง เพราะเขารู้ว่าทุกอย่างเริ่มต้นที่นี่ และต้องจบที่นี่เช่นกัน แฟนของพัดเดินตามหลังมาครับ นั่นก็คือมิน เธอสั่นไปทั้งตัวแม้ไม่ได้ร้องไห้ แต่สายตาเธอเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เหมือนกำลังถูกความจริงบางอย่างไล่ต้อนจนจนมุม พีเปิดไฟทั้งบ้านครับ และยอมให้ความเงียบเข้ามาแทนที่ เพราะเขารู้ว่าเงียบคือภาษาที่พัดใช้สื่อสารมาตลอด และทันทีที่บานประตูปิดสนิท อุณหภูมิทั่วห้องลดลงจนเหมือนถูกกดให้เย็นวาบในเสี้ยววินาทีครับ กลิ่นคาวเหล็กและกลิ่นดินเปียกเริ่มลอยมา กลิ่นเดียวกับวันที่พบศพของพัด โต๊ะกลางห้องสั่นระลิกเองก่อนถูกผลักล้มลงโดยแรงที่ไม่มีเจ้าของ เสียงกระแทกดังลั่นราวกับเป็นเสียงสัญญาณเริ่มต้น พัดอยู่ในห้องแล้ว รอบตัวเริ่มเกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาด พื้นไม้ยุบลงเป็นรอยเท้าเปียกทีละก้าว ผนังเป็นริ้วราวกับมีเล็บยาวครูดไปตามผิว เงาดำปรากฏตัวขึ้นครับ ตามมุมห้องทั้งหมดพร้อมกันราวกับมันรวมตัวกันได้ แต่เงาที่อยู่กลางห้องคือเงาของพัดเพียงคนเดียว เงานั้นมีลักษณะคอเอียงในท่าที่ยังติดอยู่จากคืนเกิดเหตุ อกบุ๋มเหมือนถูกแรงกระแทก และรอยลากยาวที่หลังยังคงเด่นชัด พี่สัมผัสได้ทันทีถึงความเจ็บปวดของพัด ความรู้สึกสุดท้ายที่พัดส่งออกมาไม่ใช่ความกลัว แต่คือความทรมานที่เขายังพูดไม่ออก พื้นใต้เงาของพัดเริ่มเผยภาพบางอย่าง มันคือภาพเหตุการณ์ในวันที่เขาตาย ภาพคืนฝนตกที่เขาตาย ภาพที่ขอบของห้องบิดเบี้ยวเป็นวงกว้าง เหมือนห้องกำลังกลายเป็นฉากเหตุการณ์จริง ในภาพนั้นพัดยืนเผชิญหน้ากับใครบางคนครับ ร่างนั้นเล็กกว่า ไหล่สั้นกว่า แล้วร่างนั้นเหมือนกำลังร้องไห้และวิงวอนให้พัดไม่พูดบางอย่างออกมา คนคนนั้นคือมินครับ เธอวิ่งหนีออกไปทางบันได กล้องจินตนาการภาพของเหตุการณ์เคลื่อนตามพัดที่วิ่งตาม เสียงแรงผลักเกิดขึ้นเพียงหนึ่งครั้ง ก่อนที่พัดจะกลิ้งตกลงไปชั้นล่าง คอเอียงในองศาเดียวกับที่พบศพ เลือดเอ่อเต็มพื้นไม้ และมินยืนค้างอยู่ตรงหัวบันได ในสภาพที่ตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจและความผิด ภาพเหตุการณ์ดับวูบลง เหลือเพียงเงาของพัดยืนหันมาทางพี พีหายใจติดขัด ส่วนมินนั้นทรุดลงกับพื้น ความจริงทั้งหมดชัดเจนในหัวพีพร้อมกัน นั่นคือพัดเขาไม่ได้ลื่นล้มครับ แต่ถูกผลักด้วยความตกใจปนความกลัว วินาทีที่มินคิดว่าพัดจะเปิดเผยความลับระหว่างเขากับเธอ ให้กับพีรู้ อุบัติเหตุที่ไม่เคยถูกยอมรับ และความผิดที่มินปิดเอาไว้ตลอดทั้งเพื่อรักษาตัวเอง และปกป้องความสัมพันธ์กับพีในปัจจุบัน พัดหายใจแรงครั้งสุดท้ายในเงานั้น ก่อนพื้นรอบตัวแตกเป็นเส้นริ้วเหมือนกับกระจกแตก ความเจ็บปวดทั้งหมดที่พัดพยายามส่ง ไหลทะลักออกมาเป็นพลังงานเย็นเฉียบที่ปะทะทุกคนในห้อง มินร้องออกมาโดยไม่เป็นเสียง เธอถูกแรงบางอย่างกระชากลอยขึ้นจากพื้น ราวกับพัดกำลังยึดเธอไว้กลางอากาศ แสงไฟทั้งหมดในบ้านแผ่สว่างขึ้นพร้อมกัน แล้วทุกอย่างก็ดับลง ความมืดโอบล้อมห้องนั้นอีกครั้งหนึ่ง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น มินเธอนอนแน่นิ่งบนพื้น ลมหายใจรวยรินเหมือนถูกบีบขั้วหัวใจ พีรีบเข้าไปหาเธอ แต่เขาหยุดทันทีเมื่อเห็นสิ่งหนึ่ง รอยนิ้วมือรัดที่ลำคอของเธอ เป็นรูปเดียวกับมือของพัดตอนที่เขายังมีชีวิต แต่ลึกกว่า เย็นกว่า และแทบจะเป็นสีดำสนิท เงาของพัดยืนอยู่ตรงมุมห้องครับ ครั้งนี้ใบหน้าของเขาไม่ได้บิดเบี้ยวเหมือนผี แต่สงบนิ่งเหมือนคนที่ได้พูดความจริงออกไปหมด เขามองพีเป็นครั้งสุดท้าย มองด้วยความผูกพันของฝาแฝด บนความเศร้าที่ต้องปล่อยพีอยู่คนเดียวกับความสูญเสีย และเงานั้นค่อยๆจางลงแล้วหายไปโดยไม่เหลือร่องรอย พีอยู่กลางห้องเพียงลำพังครับ กับรอยแผลของความลับและความเงียบที่พัดทิ้งไว้ จบด้วยความจริงที่หนักที่สุด นั่นก็คือ มินเองนั่นแหละครับ เป็นคนที่ฆ่าพัด เป็นยังไงกันบ้างแล้วครับ เรื่องราวของฝาแฝด ปรากฏว่าพลิกล็อกสุดๆไปเลยนะครับ เพราะว่าแฟนของพัดเองนั่นแหละ ที่เป็นคนฆาตกรรมแฟนของเขาเอง แล้วก็ปกปิดความรู้ ปกปิดเรื่องต่างๆที่เขาได้ทำไว้ จนสุดท้ายพัดถึงแม้จะตายไปก็ต้องกลับมาเอาคืน และถ้าหากทุกท่านชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคืนหลอน Podcast ด้วยนะครับ และหากเพื่อนๆท่านใดมีเรื่องราวสยองขวัญที่อยากจะแชร์นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยละครับ แฝดผู้พี่